พระธาตุพนมตั้งอยู่ภายในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เป็นองค์พระธาตุที่มีชื่อเสียง และเป็นภาพลักษณ์แห่งเมืองนครพนม ที่คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึง พระธาตุแห่งนี้เป็นพระธาตุเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่ช่วงต้นพุทธศักราช หรือราว สองพัน กว่าปีมาแล้ว และมีการบูรณปฏิสังขรณ์กันมาหลายยุคหลายสมัย เมื่อมาถึงบริเวณด้านหน้าวัด จะพบกับซุ้มประตูสีขาว ที่ตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม ตัดกับบานประตูสีแดง ประดับลวดลายสีทอง เมื่อมองผ่านซุ้มประตูเข้าไป จะเห็นองค์พระธาตุพนมตั้งตระหง่านอยู่ภายใน องค์พระธาตุแห่งนี้ใช้สถาปัตยกรรมแบบเดียวกันกับปราสาทขอม โดยสร้างเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มีฐานกว้างด้านละ สิบสองจุดสามสาม เมตร สูง ห้าสิบสามจุดหก เมตร ภายนอกทาสีขาว และประดับลวดลายอันวิจิตรงดงาม ด้านบนยอดประดับด้วยฉัตรทองคำที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า รวมถึงพระพุทธรูปและของมีค่าต่างๆหลายชิ้น เชื่อกันว่าหากใครมีโอกาสมานมัสการองค์พระธาตุพนมแม้เพียงสักครั้ง ก็ถือเป็นมงคลสูงสุดของชีวิต และเชื่อกันอีกว่าอานิสงส์แห่งการมานมัสการพระธาตุแห่งนี้ จะส่งผลให้เป็นผู้ที่มีบุญบารมี และเป็นที่เคารพนับถือ โดยจะมีการจัดงานนมัสการพระธาตุในช่วงวันขึ้นสิบค่ำเดือนสาม ถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสามของในทุกๆปี หากมีโอกาสแวะไปเที่ยวจังหวัดนครพนม อย่าลืมแวะไปนมัสการพระธาตุพนม เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเที่ยวชมความงดงามของศาสนสถานอันทรงคุณค่าที่ผ่านการทำนุบำรุงสืบต่อกันมา จากผู้คนหลายยุคหลายสมัย จนถึงในทุกวันนี้นะคะ